สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลักโดยการตั้งคูณในชั่วโมงที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องที่ยากขึ้นมานิดนึงนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นไงบ้างคะในชั่วโมงที่แล้วทำกันได้หรือเปล่าสำหรับชั่วโมงนี้ค่ะ จะเป็นเลขที่ค่อนข้างจะยากขึ้นแล้วก็จะมีการทดด้วยนะคะนักเรียน ทีนี้ค่ะคุณครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจช่วยกันคิดนะคะในแบบฝึกหัดของวันนี้ค่ะ เรามาดูที่ข้อแรกค่ะ ข้อแรกโจทย์บอกว่า 384 คูณ 2 นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องเอา 384 ตั้งเลย แล้วก็คูณกับ 2 ซึ่งคุณครูบอกนักเรียนแล้วว่า เราจำเป็นจะต้องตั้งหลักให้ตรงกัน ดังนั้นตัวคูณเป็นหลักหน่วยก็ต้องตรงกับเลข 4 นะคะ นักเรียน ห้ามไปตรงกับเลข 8 เลข 3 เด็ดขาด ทีนี้มาดูวิธีการคูณกันเลยค่ะ มาดูค่ะ หลักการคูณตัวแรกยังจำกันได้ไหมคะ 2 ต้องคูณกับอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ 2 ต้องคูณกับ 4 ค่ะ 2 คูณ 4 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 คำตอบคือ 8 นั่นเองค่ะ หรือนักเรียนจะใช้วิธีการสลับที่การคูณ เราก็ไม่ต้องใช้แม่ 2 ค่ะ ในเมื่อ 2 คูณ 4 ดูนะคะ 2 คูณ 4 ก็เท่ากับ 4 คูณ 2 นั่นเอง ดังนั้นถ้าท่องแม่ 4 ก็จะแค่ 4 1 4 4 2 ได้ 8 มันก็จะไวขึ้นค่ะต่อไปค่ะ 2 ตัวต่อไปที่จะต้องคูณก็คือ 2 ไปคูณกับอะไรคะนักเรียน 8 ค่ะ ทีนี้ถ้าเราท่องแม่ 2 ก็ต้อง 8 ครั้งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราท่องแม่ 8 จะท่องแค่กี่ครั้ง 2 ครั้ง มาดูเลยค่ะ 8 1 8 8 2 16 ค่ะ ดังนั้นได้ 16 ครูขออนุญาตเขียน 16 ไว้ตรงนี้ก่อน กันนักเรียนงง นักเรียนเอา 8 คูณ 2 ได้ 16 นะคะ 8 คูณ 2 เท่ากับ 16 เราจะใส่ตัวล่าง ก็คือใส่ตัวหลังค่ะ ใส่ตัวหลัง ใส่ตัวหลังก็คือเลข 6 แล้วทดตัวหน้าค่ะ ทดคือทดเลขอะไรคะ ทดเลข 1 แบบนี้นั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ เดี๋ยวครูลบอันนี้ทิ้งก่อน เพื่อจะได้ขึ้นตัวต่อไป ต่อไปค่ะ เอาอะไรคะนักเรียน เอา 2 ไปคูณกับอะไรคะ 3 2 คูณเลข 3 นะ ไม่ใช่เอา 3 ไปบวก 1 เราได้ 4 ไม่ใช่นะคะ 2 ไปคูณกับ 3 2 คูณ 3 ได้เท่าไหร่ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 เมื่อนักเรียนได้ 6 เก็บ 6 ไว้ในใจแล้วบวกทดตัวนี้ค่ะ บวกทดตัวนี้อีก 1 6 บวก 1 เป็น 7 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 768 นั่นเองค่ะ งงไหมคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะ จะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่า5คูณ670 ซึ่งคุณครูบอกแล้วว่าถ้าเป็น5คูณ670 แบบนี้ตัวมากมันอยู่ข้างหลังใช่ไหม เราสลับที่การคูณได้ค่ะ ดังนั้นเราจะเอา 670 เป็นตัวตั้งแล้วคูณกับ 5 ไปดูกันเลยค่ะ 5 ต้องคูณกับ 0 ตัวแรก เราเคยเรียนไปแล้วค่ะ อะไรคูณ 0 ก็ต้องได้ 0 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 5 คูณ 0 ได้ 0 ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็น 5 ไปคูณกับ 7 หรือ 7 คูณกับ 5 นั่นเองค่ะ ก็ให้นักเรียนเลือกเอานะคะ ว่าจะท่องแม่ 7 หรือจะท่องแม่ 5 ดังนั้นเพราะว่าคำตอบมันเท่ากันใช่ไหมอ่ะ ดูให้ดีนะคะ ให้นักเรียนเลือกระหว่างว่าจะเอา 5 คูณกับ 7 หรืออยากจะท่องแม่ 7 แล้วคูณกับ 5 ได้หมดเลยค่ะนักเรียน ทีนี้ครูจะลองท่องแม่ 5 ก่อนเนาะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 ค่ะ ได้ 35 ค่ะ ต่อไปลองเอา7คูณ5บ้างค่ะ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 เห็นไหมคะคำตอบได้เท่ากันค่ะ ให้นักเรียนเลือกเอาว่านักเรียนอยากจะท่องแม่ 7 หรืออยากจะท่องแม่ 5 นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะคำตอบได้ 35 ครูบอกแล้วว่าให้ใส่หลักหน่วยนะคะ แล้วทดที่หลัก 10 ค่ะ ดังนั้นใส่หลักหน่วยใส่ 5 เลยค่ะ 5 ต้องตรงกับเลข 7 นะคะ แล้วใส่ทด 3 ด้านบนแบบนี้ค่ะนักเรียน ค่อยๆไปตามกันทีละขั้นตอนนะคะ ต่อไปค่ะ 5 ไปคูณกับอะไรคะ 5 คูณกับ 6 นั่นเองค่ะ หรือจะเอา 6 คูณ 5 ก็ได้ อ้าว 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 ค่ะ คำตอบก็คือได้ 30 ใช่ไหม 5 6 30 แล้วอย่าลืมบวกทดตรงนี้ค่ะ บวกอีก 3 ดังนั้นคำตอบของเราคือ 33 ใส่ไปได้เลยค่ะนักเรียน 33 แบบนี้ค่ะ และอย่าลืมใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 3,350 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ เข้าใจแล้วหรือยัง ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปโจทย์บอกว่า 491 คูณ 6 มาตั้งเลยค่ะ 491 คูณ 6 นักเรียนดูค่ะ 6 ต้องคูณเลขอะไรตัวแรกคะ อ้าว ตอบกันได้หรือเปล่า แล้วทีนี้เอา 6 ไปคูณ 1 6 คูณ 1 ได้ เท่าไหร่คะ ตอบพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะ 6 คูณ 1 ได้ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เอา 6 ไปคูณ 9 ทีนี้ค่ะ 6 คูณ 9 ท่องตั้ง 9 ครั้งเนี่ยครูเลยเปลี่ยนเป็น 9 คูณ 6 ค่ะ อ้าว ท่องแม่ 9 พร้อมคุณครูเลยนะคะ ไปถึง 6 นะคะ เริ่มนะคะ 9 1 9 9 2 10 8 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 54 ค่ะครูเขียนไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ กันนักเรียนงง 9 คูณ 6 ได้ 54 เป็นไงคะ ใส่ 54 เลยได้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะนักเรียน จะต้องใส่เลขอะไร ใครตอบคุณครูได้ ยกมือค่ะ เก่งมากค่ะ เราต้องใส่เลข 4 ด้านล่าง แล้วเลข 5 ตัวนี้เราเอาไปทำไมคะนักเรียน เอาไปทดตัวด้านหน้านั่นเอง ไปทดที่เลข 4 ค่ะ คือทดที่ตัวถัดไปค่ะ ใครทำได้แบบครูแล้วบ้าง เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ เอา 6 ไปคูณ 4 ค่ะ 6 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ ท่องแม่ 6 เลยค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ค่ะ คำตอบได้ 24 ครูใส่ไว้บนกระดาษทดบนนี้ก่อน เพราะเรายังใส่ 24 ไม่ได้ค่ะ เราต้องบวกกับใครก่อนคะนักเรียน บวกกับ 5 นั่นเองค่ะ ดังนั้น 24 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ 29 ให้ใส่เลข 9 ก่อนนะคะ นักเรียนแล้วใส่เลข 2 แบบนี้นะคะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบ 2,946 นั่นเองค่ะ ครูอยากให้นักเรียนสังเกตไหมคะว่า ครูจะเขียนเลขตรงหลักนะ เลข 1 หลักหน่วยใช่ปะ ครูก็จะเขียนเลข 6 ตรงกับหลักหน่วย เลข 9 หลัก 10 ตรงกับเลข 4 เลข 4 หลักร้อยครูก็ตรงกับเลข 9 แล้วหลักพันคือเลข 2 ไม่ได้ตรงกับใครก็จับมันเยื้องออกมาด้านหน้านะคะนักเรียน ไปดูตัวอย่างสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียน โจทย์บอกว่า3คูณ863 ดังนั้นเราจะตั้งโจทย์กันเลยค่ะนักเรียน เราต้องเอาอะไรตั้งคะ เก่งมากค่ะ เราต้องเอา 863 ตั้งนะคะ แล้วคูณกับเลข 3 แบบนี้ค่ะ เวลาเขียนในแบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะนักเรียน เริ่มแรกค่ะ 3คูณ3 3 3 ได้เท่าไหร่ ท่องบ่อยแล้วเนี่ย 3 3 ได้ 9 ค่ะ ต่อไปค่ะ 3คูณ6 ครูเปลี่ยนเป็น6คูณ3แล้วกันเนาะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 ค่ะ 18 A 18 ต้องใส่เลข 8 และทดเลขอะไรคะนักเรียน ทดเลข 1 แบบนี้ค่ะ ต่อไป 3คูณ8 ค่ะ ครูก็ท่องแม่8นะคะครูไม่ท่องแม่3และเหนื่อยเพราะมันไปไกลเหลือเกิน8 1 8 8 2 16 8 3 24ค่ะคุณครูได้24แล้วแต่ยังใส่ไม่ได้ต้องมาอะไรก่อนบวก1ค่ะพอบวก1คำตอบได้เท่าไหร่คะได้25ค่ะครูใส่แล้วนะ25ค่ะดังนั้นคำตอบของเราคือ 2,589 นั่นเองค่ะเวลาเขียนคำตอบต้องเขียนเป็นเลขไทยด้วยนะคะนักเรียน89แบบนี้ค่ะเป็นไงคะวันนี้การคูณที่มีความยากขึ้นมานิดนึงก็จบลงไปแล้วหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำแบบฝึกหัดมาได้อย่างถูกต้องแต่อย่าลืม ลืมกันบ่อยเหลือเกิน เส้นค่ะตรงนี้นะคะ ต้องขีด1เส้นนะคะที่ตัวคูณและขีด2เส้นที่คำตอบนะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะอย่าลืมเด็ดขาดเลยสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูเบญไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะนักเรียน